ที่ท่านผู้ชมเห็นนะครับ เป็นแม่น้ำแม่กลองนะครับ ตอนนี้แห้งขอดครับ มอไซค์นี่ ลงมาวิ่งได้นะครับ สวัสดีครับท่านผู้ชมนี่คือปลาแรดนะครับ โอ้ใหญ่กว่าปลานิลนี่ครับ น่าจะ2 โลครับตัวนี้3 โล โอเคพี่ขอบคุณมากครับ ครับผมนี่ครับ พี่ๆเขาตกเบ็ดนะครับ เจอกันใหม่ครับพี่
ต้องไปขี่ไปได้
ผมก็ยังผมจะไปดู หาทางลงเจอแล้วครับท่านผู้ชม โอ้ เกือบตายครับ10 นาทีครับเมื่อกี้กว่าจะหนีรอดพ้นไอ้ดำ2 ตัวมา หมาโคตรดุเลย อุ้ยสุดยอดครับท่านผู้ชมนี่โอ้น้ำไหลครับ นี่คือแม่น้ำแม่กลองครับ <coughs> ตอนนี้ผมอยู่ โอ้ อำเภอบ้านโป่งนะครับนี่ครับบ้านหลังนั้นครับไอ้ดำ2 ตัวแล้วก็ไอ้ขาวตัวหนึ่ง เมื่อกี้เข้าผิดทาง โอ้โหกว่าจะหลุดมาได้ จะงับขาผมเมื่อกี้ครับ อุ้ย แรงเนี่ยไปยังไงวะเนี่ย โอ้ สวยแล้วลงมาได้จะไปยังไง โอ้ ยอดเลยครับ เมื่อกี้ปลาที่ถ่ายรูปมาก็ตกเบ็ดจากตรงนี้ครับ ท่านผู้ชมน้ำก็ไหลแรงมากเลย พี่เขาก็ ตรงไปได้เลย โอ้ โหดูน้ำครับยังแรง ยังแรง เสียวครับเสียว นี่ครับเปียกเป็นเปียกไม่สน เดินหนักง่ายหน่อย สวัสดีครับท่านผู้ชมเป็นไงครับตอนนี้ผมอยู่แม่น้ำแม่กลองนะครับ โอ้
There's not much to do when all I can is thinking about you. Not doing well, don't know where you are,
ตรงนี้ตื้นแล้วครับตรงนี้ตื้นแล้ว
'cause you're not here. It's been way too long. If I could lay down beside you, I would, I would. When nothing really matters, that's all I wanna do. I hope that you are safe and that I will see you soon. If I could lay down beside you, I would, I would. I would. I would. We talk on the phone every night. Love to hear your voice, not sleeping well. And I know that you're right, but you should know it.
เจอแล้วโอ้ยมาได้แล้วเมื่อกี้พี่เขาซิ่งแถวนี้ครับดูรอยครับ วิบากครับวิบาก โอ้ยดอกยางสุดยอดเลย วิบาก3 คัน
I hope that you are safe and that I will see you soon. If I could lay down beside you, I would, I would.
เปียกแน่นอนครับท่านผู้ชมดูครับจะถึงไข่อยู่แล้วครับ
What I
จะถึงไข่อยู่แล้ว
Even if you're gone, I will remember you. All I know and what I need,
โอ้ได้ปะวะ
change you. If I could lay down beside you,
ตกปลา อะไรไม่มีเหยื่อ
I would, I would.
เหี้ยปลาตอดตีน
That's all I
ไม่เอาดีกว่า เริ่มมืดแล้วครับท่านผู้ชมครับ
you are safe.
โอ้เดี๋ยวจะหาทางขึ้นไม่ได้ครับ
If I could lay
ต้องกลับขึ้นไปแล้วครับ
I would, I would. If I could lay down beside
ดูปลาน้อยครับโอ้วิ่งเต็มเลยในน้ำ
you, when nothing really matters, that's all I wanna do. I hope that you are safe.